เขาไม่มีตัว บดกาแฟ <laughs> ที่ผมอยากได้ก่อนเนาะคือ
สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้เป็นวันที่โชคดีของผมอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมได้มีวันหยุดในช่วงบ่าย ซึ่งแม้จะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะพลบค่ำและข้ามไปอีกวันหนึ่ง แต่คนอย่างเรานะครับ การที่ได้ออกมาขี่รถเล่นหรือหากิจกรรมทำในช่วงวันหยุดที่ได้ออกจากงานบ้าง ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราผ่อนคลาย วันนี้เราจึงจะไปกินกาแฟกันณลำลูกกาคลอง 4นะครับ เมื่อเข้าซอยลำลูกกาคลอง 4มาได้ 500 เมตรเนี่ยผมเห็นเลยทางขวามือ เป็นตึก 3 ชั้นเนาะชัดเจนอยู่ครับก็คือ Vehaa Cafe เมื่อเข้ามาในร้านนะครับ บรรยากาศร้านเนี่ยเย็นสบายเลยนะโทน modern ออกสดใสสดใสเนี่ย แล้วก็เหมาะกับการที่จะพาคุณผู้หญิงมาถ่ายรูปนะครับ คือกาแฟของทางร้านเนี่ยก็จะออกแนวคั่วกลางถึงเข้ม ไม่ใช่ว่า process นะแต่ก็กินง่ายนะ ติดไหม้หน่อยๆนะครับผมก็ให้ 3/5 แล้วกัน แต่ก็ราคา 60 บาทเนี่ยก็คุ้มค่ากับปริมาณระดับหนึ่งเลยเนาะ ซึ่งส่วนมากเนี่ยก็จะเหมาะกับการที่จะมาถ่ายรูปนั่นแหละ แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตคือตัวร้านเนี่ยบรรยากาศเนี่ย คิดว่าคนจะแบบไม่วุ่นวายนะคือร้านสวยๆไงแต่กลับกลายเป็นร้านกลายเป็นว่ามันเงียบสงบเนาะมีแบ่งโซนชัดเจนคือด้านนอกก็จะเหมาะกับมีให้ถ่ายรูป มี prop ให้ถ่ายรูป แต่ว่าเนี่ยตรงในห้องอย่างที่ผมทำงานเนี่ย ก็จะเงียบไปเลยครับ ก็จะเป็นโซนเหมือนโซนนั่งคุยนั่งทำงานมีโต๊ะยาวๆอย่างเงี้ยครับ ผมก็เอางานมาทำเนาะขนาดเป็นวันหยุดแท้ๆ โดยรวมเขาก็คือเหมาะสมนั่นแหละสามารถนั่งทำงานได้นะครับผมเย็นๆนะ แต่ตัวผมอ่ะเป็นคนที่ชอบแบบแนว slow bar อย่างเงี้ยก็จะต้องเฟ้นหากันต่อนะครับ ทีเนี้ย เราจากร้านมา ผมก็ขับไปจะไปร้านหนึ่งที่ผมเห็นนานๆแล้วว่าก็คือเป็นรถกระบะ เหมือนเขาทำเป็น slow bar เป็น dripper นะครับผมซึ่งตัวผมเองมาจากเชียงราย ผมก็ค่อนข้างจะชอบมากนะครับ คือ อะไรที่เป็นความ chill country อย่างเงี้ยครับผม แต่หารู้ไหมครับเมื่อมาถึงนะครับผมไปถึงประมาณตอนบ่าย 3เนาะก็ ปรากฏว่าไม่พบแล้วครับ ก็คือร้านจะอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ที่ผมวงไว้เนี่ย เนาะปกติจะเห็นตลอดนะผมเห็นแทบทุกวันเลยนะครับผมก็ ไม่เป็นไรโอกาสหน้าเดี๋ยวผมก็จะพามารับชมนะครับผม ไม่เราก็ภายในผมก็คิดว่าคงกระวนวกไปหาร้านอีกร้านใหม่ร้านหนึ่งนะครับ แต่ระหว่างขากลับเนี่ย ก็เฮ้ยในใจก็เกิดว่าทำไมเราอยาก drip กาแฟบ้างอะนะเพราะว่าเราเป็นคนชอบกาแฟที่มัน drip อยู่แล้ว หรือว่ากาแฟ slow bar อยู่แล้วเนี่ย แต่ดันไปเจอร้านพอดีผมก็เลยจอด แวะนะครับผมโอเคโชคดีที่ร้านยังไม่ปิดนะครับ แต่นะครับผมก็มาเข้าไปเนี่ยก็จะพยายามก็จะไปถามคุณน้าเขาก่อนว่า มีที่บดกาแฟไหมมีชุดดริปไหม แต่ครับสรุปคือ <laughs> ไม่มีครับผม เป็นแต่เครื่องไฟฟ้าเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอมาถามเจ้าของร้านอีกทีครับว่า จะมาไหมอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็ผมก็ดูคือร้านนี้มีอุปกรณ์อย่างอื่นด้วยนะครับสามารถแวะมากันได้เนาะอยู่เลยโรงเรียนแยบสะอาดรังสิตมาหน่อย แต่เราก็ไม่ย่อท้อครับสุดท้ายฟ้าหลังฝนก็มีนะผมเราก็เสิร์ชหาร้านหนึ่งซึ่งมัน เฮ้ย คนไม่ได้รีวิวเยอะนะแต่แบบดูแบบเงียบอ่ะผมชอบอย่างเงี้ย ก็ตัวร้านเนี่ยก็จะอยู่ใต้ขวัญทรัพย์อพาร์ตเมนต์นะครับอยู่ก่อนถึงโรงเรียนแยบสะอาดรังสิตก็ถ้ามาตาม map เนี่ยก็มาได้เลยแต่ว่าพอใกล้ถึงก็ขับช้าๆนิดนึงนะครับ คือด้วยที่ว่าร้านเนี่ยเป็นร้านเล็กๆนะครับแบบ slow bar เลยแหละนี่คือถูกใจเลยแหละก็ เข้ามาก็จะมีกาแฟให้เลือกนะครับตัวที่อยู่ที่60 บาทเองกาแฟทางร้านนะครับ ถึงอย่างนั้นนะผมก็ยังได้พูดคุยกับเจ้าของร้านในเรื่องของธุรกิจกาแฟด้วยไปฟังกันดูนะ
ถ้าเราไม่เข้าใจลูกค้า
ครับ
เราก็จะเหมือนว่า เป็นคนชงกาแฟคนหนึ่งเออ
อืม ก็จริงพี่ ต้องเป็นลูกจ้างเขาด้วยเนาะให้เข้าใจถูกไหมครับ
อืม ใช่ครับผมเป็นลูกจ้างมา2 ปี
โอ้ มาก
เพราะถ้าเราไม่เป็นลูกจ้างเราจะไม่มีความรู้เรื่องเครื่องไม่มีความรู้เรื่องน้ำเรื่อง
พี่ ไม่เข้าใจอ่า ไม่
POS ซื้อยังไงซื้อตรงไหนคนแบบเริ่มไม่รู้นะว่าเอาโปรแกรมยังไง
ครับ
ติดต่อใคร
อืม
ลงไลน์แมนยังไงเนี่ยไม่มีความรู้เลยแต่ว่าถ้าไปร้านอะรู้หมดเลย
โอ้ จริงพี่
บรรยากาศในร้านก็เป็นแบบครอบครัวนะนั่งชิลๆพูดคุยกันซึ่งเจ้าของร้านนั้นก็เคยทำกาแฟอยู่เชียงรายเนาะคราวนี้ก็เลยพูดคุยกันสนุกเลยกาแฟทางร้านเป็นกาแฟคั่วกลางนะครับผมแต่ไม่ค่อยติดไหม้เลยนะกินง่ายมาก เหมือนคั่วอ่อนที่ไม่เปรี้ยวเลยแหละ ซึ่งก็ได้แลกเปลี่ยนความรู้กันเรื่องของการทำกาแฟประสบการณ์กันต่างๆเนาะอย่างแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่อย่างพี่สองท่านด้านหลังเนี่ย กลายเป็นไปมาเป็นสายเที่ยวเหมือนกันอีกก็ได้พูดคุยได้ประสบการณ์จากพี่เขาครับคือผมก็คิดถึงบรรยากาศอย่างนี้ที่ตอนที่ผมอยู่เหนือนะ ก็พอได้มาอยู่ที่เนี่ยเราได้เจอเพื่อนใหม่ๆ กับในแนวเดียวกันอีกอ่ะก็เป็นอะไรที่มีความสุขนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ฝากติดตามนะครับผมฝาก Subscribe ฝากกดไลค์นะครับแล้วก็ พบกับคลิปต่อไปยังไงมีอะไรฝากติชมแนะนำได้เลยนะครับขอบคุณมากนะครับ